สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกืมมุนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่น้องนกจะพาทุกท่านมาพูดคุยกันในวันนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแรงงานชาวพม่านะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ แรงงานชาวพม่านะคะ ได้ออกมาอ้อนวอนคนไทยทั้งน้ำตานะคะ ขอโอกาสอีกครั้ง เพราะรับไม่ได้นะคะ เวลาที่เจอสายตาของคนไทยมองดูนะคะ หลังเกิดประเด็น ชาวพม่ารวมตัวกันเรียกร้องสิทธิ์10 ข้อกับคนไทยกับประเทศไทยนะคะ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเหมือนกับว่าเราเป็นตัวอะไรเลยนะคะคำที่เคยทักทายคำที่เคยพูดจาดีๆ กับคนไทยต่อชาวพม่าไม่มีอีกแล้วนั่นเองค่ะ และชาวพม่าคนนี้นะคะ เธอก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าตอนนี้นะคนไทยรังเกียจพวกเราหมดแล้วนั่นเองนะคะ ทุกท่านคะซึ่งแหล่งข้อมูลนี้นะคะ น้องนกก็ได้รับจาก PFC ชาวไทยท่านหนึ่งนะคะ แหล่งข้อมูลก็มาจาก TikTok นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนของชาวพม่านะคะ ที่ออกมาอ้อนวอนคนไทยทั้งน้ำตานะคะ ขอโอกาสอีกครั้งให้คนไทยเห็นใจเกี่ยวกับการกระทำที่ได้เกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนแล้วจึงมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันต่อค่ะ ไปรับชมคลิปกันค่ะ
เลยอย่าหนีอีเลย ถ้าเห็นคราวนี้ ถ้าเห็นว่า ผู้ใหญ่คำสั่งมาเมื่อไหร่ให้รับบ้าง
อือฮึ
เรามาหาเงิน เราไม่ได้มาหาเรื่องคนอื่น อย่าบอกว่า ให้รักษาที่ผู้ใหญ่บอกบ้าง เพื่อนๆถ้ารักษาได้เพื่อนๆทำตามได้เหมือนที่ผู้ใหญ่บอก
อือฮึ
คนที่เหลือก็ไม่ดูร้อน คนที่เหลือก็ไม่ต้องไปไหนมาไหนเขาไม่ได้มองเราว่าตัวอะไร ตอนนี้เราสายตาคนไทยหรือสายตาใคร เขาก็รังเกียจเราไปหมดแล้ว ถามว่าเสียใจไหม
อือฮึ
พูดไม่ออก ใครท้าทายกันความยิ้มแก่เรา เราเห็นได้ว่าตอนนี้ คำที่เขามองเรามาก็คือ ไปไหนมาก็ไอ้ตาดาวผู้นี้ไอ้ควาย ไอ้ควาย แต่เราทำให้คนไทยดูร้อนขอโทษ
อือฮึ
ถ้า คนไทยทำให้คนไทยไม่พอใจอะไรอย่างเนี้ย ขอโทษจริงๆ
ตัวแทนแรงงานพม่าออกมาเตือนเพื่อนๆที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้เทียบเท่ากับคนไทย บอกอย่าทำเลยมันเป็นเรื่องไม่ดีทำให้คนไทยเกลียดพม่าทำให้เพื่อนๆร่วมชาติเดือดร้อนกันไปหมด สาวพม่าถึงกับร่ำไห้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเธอเองเล่าว่า แต่ก่อนเดินทางไปทำงานที่ไหน ก็มีแต่คนพูดจาดีๆ แต่ตอนนี้คนไทยเขารังเกียจพม่ากันหมดแล้ว เพราะเพื่อนๆทำเสื่อมเสียกันไปหมด คนไทยเลยรังเกียจ
เราก็ได้รับชมคลิปวิดีโอกันจบไปแล้วนะคะ ก็ขอบอกเลยนะคะว่าชาวพม่าคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ก็ได้รับความเดือดร้อนตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ทุกท่านคะก็อย่างที่เราได้ยินในคลิปวิดีโอเนาะเมื่อก่อนเห็นชาวไทยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็มีการทักทายพูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แต่มาในณตอนนี้นะคะ ทุกท่านคะ เจอสายตาของคนไทยนะคะ แทบไม่มองดูชาวพม่าเลยนะคะ หลังจากที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะ และเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูนะคะ ว่าพี่ๆชาวไทยจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอของแรงงานชาวพม่าบางคนนะคะ ที่ออกมาอ้อนวอนคนไทยทางน้ำตาขอโทษแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งคนแรกนะคะก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ดังนี้ค่ะไม่สงสารหรอกเพราะนี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่เคยเรียกร้องหลายครั้งแล้ว ใช้ไทยเป็นที่ประท้วงรัฐบาลพม่าอีกด้วย อยู่นานก็มาสร้างแต่แก๊งก่อความวุ่นวายต่อประเทศไทย และในความคิดเห็นดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกนะคะว่าน้องพูดถูกเลี้ยงไม่เชื่องหรอกค่ะ มิน่าละประเทศของชาวพม่าถึงชอบรบกันป้านั่งรถสองแถวเชื่อไหมคนแก่ขึ้นไม่ลุกให้คนแก่นั่ง ป้าเป็นคนไทยลุกให้นั่งอย่ามาพูดเลยค่ะ มาเรียกร้องขอค่าจ้างเท่าคนไทยชอบผลิตลูกในไทยมากนัก และในความคิดเห็นดังกล่าวนี้ก็ยังได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกนะคะว่าคนไทยมีใจเป็นธรรม อยู่บ้านท่านปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านดู อย่านิ่งดูดายคนไทยแยกแยะออกคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีก็จัดการไปเมตตากันไว้เพื่อนร่วมโลก และความคิดเห็นถัดมานะคะ ที่นี่ประเทศไทยเจ้าของบ้านกับคนที่มาขออาศัยสิทธิ์มันไม่เหมือนกัน มันต่างกันอยู่แล้ว ทุกประเทศมีกฎหมายมีกรอบของข้อบังคับ คนมาอาศัยอย่าล้ำเส้นเจ้าของบ้าน และความคิดเห็นดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกนะคะว่าได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาช่วยไม่ได้กลับไปเถอะไปทำงานที่ประเทศพม่า อย่ามาที่ประเทศไทยเลยและในความคิดเห็นดังกล่าวนี้นะคะ ก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกนะคะว่าจริงค่ะไม่เช่นนั้นเขาจะระบุทำไมว่าคนสัญชาติไหนเชื้อชาติไหนพวกที่ประท้วงส่งตัวกลับให้หมดเลยค่ะทำให้เป็นตัวอย่างของแรงงานที่จะเข้ามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยและความคิดเห็นถัดมานะคะท่านนี้ก็ได้บอกเอาไว้ว่ารู้สึกตัวก็สายไปแล้วค่ะและก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกว่าบ้านผมมีพม่าสองผัวเมียมาอาศัยอยู่พอรู้แบบนี้อยากไล่ไปเลยและก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกนะคะว่า จับเลยครับส่งกลับไปประเทศพม่าให้หมด และก็ยังได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับอีกนะคะว่าใช่มันสายเกินไปแล้วไล่กลับประเทศให้หมด เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีการปลุกระดมเขาก็พร้อมที่จะแว้งกัดพวกเราอย่างแน่นอน และความคิดเห็นถัดมานะคะ เราเป็นผู้อาศัยควรอยู่และทำงานเก็บเงิน และความคิดเห็นถัดมาค่ะ ที่นี่ประเทศไทยค่ะ บรรพบุรุษของพวกเราเสียสละเลือดเนื้อแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกหลานของคนไทยเท่านั้น และความคิดเห็นถัดมานะคะ ทุกคนอยู่ประเทศไหนก็ต้องเคารพกฎระเบียบของประเทศนั้นๆ แต่ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน และความคิดเห็นถัดมานะคะ ต้องออกกฎหมายสัญญาวีซ่า1 หรือ 2 ปีให้ต่อใหม่ ไทยกับต่างชาติก็เหมือนพี่น้องช่วยเหลือกัน แต่อย่าคิดทำลายน้ำใจกัน ต่างชาติบางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดี และความคิดเห็นถัดมานะคะ บ้านเมืองตัวเองลำบาก มาอยู่ที่บ้านของเขาแล้ว ยังจะมาเรียกร้องทำมาหากินเงียบๆ จะดีกว่านะชาวพม่า และความคิดเห็นถัดมานะคะ พวกคุณล้ำเส้นมากเกินไป เหิมเกิมมากเกินไป แข็งก้าวร้าว และหน้าด้านมากๆ กล้ามาขอนั่นขอนี่ จะมาทำงานดีๆไม่ชอบ ได้คืบจะเอาศอก ถ้าเป็นแบบนี้ก็กลับไปเรียกร้องสิทธิ์อยู่ที่ประเทศตัวเองเลย และความคิดเห็นถัดมานะคะ คนไทยยินดีต้อนรับแรงงานที่เข้ามาทำงานหาเงินถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ทำให้ประเทศอื่นเขาเดือดร้อน และความคิดเห็นถัดมานะคะ อย่าตกเป็นเครื่องมือใครมาทำงานก็ได้เงินกลับบ้าน เราทำงานแบบสงบสงบเหมือนเดิมก็มีความสุขดีแล้วนะ และความคิดเห็นถัดมาค่ะ อยู่ไม่เป็นที่นี่ประเทศไทยคุณคือชาวพม่า ต้องไปเรียกร้องอยู่ที่ประเทศของคุณโน่น และความคิดเห็นถัดมาค่ะ บอกตรงๆไม่พอใจรับไม่ได้ ถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทย พากันกลับพม่าไปให้หมดเถอะ และความคิดเห็นถัดมานะคะ ประเทศเราให้เกียรติทุกคนที่เป็นเพื่อนร่วมโลกในใบนี้ แต่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ให้เกียรติเจ้าบ้าน เราก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติพวกคุณเหมือนกัน ถ้ามาอยู่แล้วทำตามกติกากฎระเบียบ พวกเราพร้อมจะช่วยพวกคุณอยู่แล้ว และเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ต่อกับประเด็นที่ได้มีแรงงานชาวพม่านะคะ ได้ออกมาอ้อนวอนคนไทยทั้งน้ำตานะคะ ขอโทษแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งนะคะ เพราะว่าคนที่ ไปเรียกร้องก็มีคนที่ไม่ได้ไปเรียกร้องไม่ได้เหิมเกิมก็มีนั่นเองนะคะทุกท่านคะซึ่งก็ขอบอกเลยนะคะว่าคนไทยนะคะส่วนมากที่น้องนกไปอ่านความคิดเห็นมานะคะคนไทยบอกว่าไม่ให้โอกาสอีกแล้วนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนี้มีหลายครั้งมากๆที่แรงงานชาวพม่าได้รวมตัวกันเรียกร้องโน่นนี่นั่นนั่นเองนะคะทุกท่านคะก็อย่างว่าแล้วเนาะเราก็รู้นะคะชาวไทยนะคะเขาเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ทุกชาตินะคะที่เข้ามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยขายแรงงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะซึ่งคนไทยนะคะไม่ได้หวงงานหรือว่าหวงอะไรหวงอาชีพหวงความรู้อะไรนะคะคนไทยพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกชาตินะคะที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยให้มีกินมีใช้มีเงินเก็บส่งกลับไปให้คนที่อยู่ทางบ้านได้มีกินนั่นเองนะคะทุกท่านแต่คนไทยขออย่างเดียวนะคะเวลาที่เข้ามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วอย่ามาแบบผิดกฎหมายอย่ามาสร้างความเดือดร้อนทำให้ประเทศไทยมีความวุ่นวายนั่นเองนะคะถ้าเรามาดีอยู่ดีนะคะกินดีเราก็จงเคารพกฎหมายนะคะและก็ไม่ลืมบุญคุณให้สำนึกบุญคุณประเทศนั้นๆนั่นเองนะคะทุกท่านคะแล้วเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดนะคะที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้ถ้าหากว่าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นต่างก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะและถ้าหากว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไปน้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยค่ะและก่อนจะจากกันไปในวันนี้น้องนกก็ขออวยพรใส่ให้พรพี่ๆ FC ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ